แบล็คแพนเธอร์ ออกมาร่ายเกี่ยวกับเรื่องราวของเขานะครับที่ต้องถอนชกกับทาเครุและเป็นจุดแตกหักของเขากับค่ายด้วย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับจากโพสต์ของ แบล็คแพนเธอร์ วีนั่มมวยไทยในเพจของเขาครับเขาบอกว่าก่อนอื่นผมต้องขอโทษทาง ONE Championship ที่ได้ถอนในไฟท์นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมพยายามฝืนซ้อมแล้ว แต่ยิ่งฝืนมันก็ยิ่งทำให้อาการเจ็บของผมยิ่งแย่ลง แต่ผมไม่ได้ปรึกษาและรักษากับแพทย์หมอกระดูกและข้อโดยตรง หมอก็ได้ประเมินอาการแล้วว่าไม่เห็นควรให้ต่อยในไฟท์นี้ เนื่องจากร่างกายไม่พร้อม เพราะเจ็บขาเรื้อรังระยะยาว ไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง หากผมยังฝืนต่อยในครั้งนี้ อาจจะมีผลกับร่างกายของผมในระยะยาวได้ ตัวผมเองอยากต่อยกับทาเครุ เขาคือระดับโลก ถ้าได้ต่อยผมไม่มีอะไรจะเสีย กลับกันถ้าผมชนะเขาขึ้นมา มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยก็ได้ ซึ่งการถอนในครั้งนี้ ผมเองก็ไม่สบายใจมาสักระยะแล้ว ทำให้ผมมีปัญหากับค่าย ผมจึงกลายเป็นนักมวยไร้สังกัดโดยปริยาย เพียงเพราะไม่ได้ต่อยในไฟนี้ เนื่องจากร่างกายไม่พร้อม ผมจึงขอพักร่างกาย พักเรื่องต่อยมวยไปก่อน ถ้ามีโอกาสจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณวันที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับ ในจุดนี้ก็มีจุดหนึ่งแหละครับที่น่าสนใจเขาบอกว่าเขาเป็นนักมวย ไร้สังกัดโดยปริยาย แบบนี้หมายถึงว่าอาจจะยกเลิกสัญญาชั่วคราวอย่างนี้หรอครับหรือว่ายังไงครับไม่ได้มีสัญญากับทางเวนัมแล้วหรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่าเขาบอกว่าทำให้เกิดจุดแตกหักกับค่ายเล็กๆน้อยๆหรือเปล่า นะครับอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกับค่ายนะครับ ตรงนี้แบล็คแพนเทอร์ก็บอกว่าเป็นนักมวยไร้สังกัดโดยปริยายครับแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้ แต่ว่าก็ อย่างที่เขาบอกแหละ แพ้มาก็ไม่เสียหายชนะไปนี่ดังใหญ่เลย ซึ่งก็ทาเครุได้คู่แล้วครับ อันนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นห่วงทางแบล็คแพนเทอร์นี่แหละครับ ก็ขอให้กลับมาสู้ใหม่ได้เร็วๆครับ เป็นอัปเดตข่าวสารวงการมวยครับ เรื่องราวของแบล็คแพนเทอร์วีน่ามวยไทยครับ ที่ต้องถอนชกกับทาเครุและดูเหมือนจะมีเรื่องบาดหมางกับทางค่าย นอกเหนือจากแบล็คแพนเทอร์ก็ยังมีเพชรติจ้าอีกเนาะที่มีข่าวกับทางเวนัมอีกแล้วนะครับ ไม่สบายใจที่อยู่กับเวนัมก็เหมือนจะ มีปัญหากับค่ายเวนัมด้วยนะครับ เรื่องการโดนดองของน้องเพชรจีจ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามครับ คุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่จากทางเราแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าหากแชร์ให้กันขอบคุณจริงๆครับแชร์ไปใน Facebook หรือแชร์ไปอะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณจากใจจริงทุกท่านเลยครับ ทิ้งท้ายนะครับ พระอาจารย์สินสมุทรนะครับ มีบอกว่ามีโพสต์ตามนี้เลย เดี๋ยวผมยังไม่อ่านนะ ผมให้ดูโพสต์ตรงนี้เลยนะ พระอาจารย์จะออกมาชี้แจงให้ฟัง พระอาจารย์อยากจะพูดความจริงเรื่องแบล็คแพนเทอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามข่าวนี้ของพระอาจารย์ครับ คือจริงๆก็ไม่ได้มีแค่พระอาจารย์นะ ตอนแรกว่าจะจบแล้ว ไม่จบดีกว่านะครับ มีทั้งปตท.เองก็ดีบอกว่าอยู่วินัมมา 8 ปีไม่เคยมีปัญหา มีทั้งนาบิวนะครับไปคอมเมนต์บอกเอาจริงดิพี่อะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นสินสมุทรเองก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเพชรจีจ้าด้วยหรืออะไรด้วยนะบอกว่าเขียนเองจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เหมือนกับทำแบบนี้เหมือนกับฝั่งของนักชกอย่างปตท.นักชกอย่างสินสมุทรหรือนาบิวเองไม่โอเคกับเรื่องที่เพชรจีจ้าหรือแบล็คแพนเธอร์ออกมาทำอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับหรือเปล่านะเรายังไม่ได้ฟันธงเรายังไม่ได้อะไรแต่ว่าเอาจริงๆก็ เดี๋ยวก็คงชี้แจงแล้วครับเรื่องนี้แต่ว่ามันจะจบยังไงนะอาจจะจบที่หลังบ้านหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแฟนมวยท่านไหนมีข้อมูลก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ